รถเข้าใหม่นะครับ คันนี้เป็น Benz W210 ตัว Elegant นะครับ E230 คันนี้นะครับเจ้าของเก่าได้มีการเก็บงานนะครับ โอเวอร์ฮอลเกียร์มานะครับ ช่วงล่างแล้วก็สีทั้งคันเลยนะครับ คันนี้เป็นสีนกแก้วนะครับ ทั้งคันเต็มระบบเลย ตอนที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยผมเพิ่งได้รถเข้ามานะครับ ก็ยังไม่ได้ล้างนะ มันอาจจะดูหมองๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ารถเป็นสีเทานะครับคันนี้ ต้องบอกว่า W210 เนี่ยเป็นรถที่นั่งสบายมากๆนะครับ เป็นรถที่สมรรถนะดีจริงๆ ก็เดี๋ยวผมจะเอาไปเก็บงานต่อนะครับ มีงานเก็บจุกจิกจุกจิกนะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเนี่ยจะทำคลิปเต็มแล้วก็โพสต์รายละเอียดกับราคาให้อีกทีนะครับ แต่ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ก่อนครับ